สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะเด้อวันนี้บรรยากาศดีแต่ว่านะคะ <laughs> แต่ว่าดูเอาพี่น้องเอ้ยลมเบิดมื้อเบิดคืนเลยนะคะ แดดดีแต่ว่าลมนะคะ หนาวหิมะก็ตกเบิดคืนเนี่ยค่ะก็ละลายไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศเมืองนอกพี่น้อง ลมเบิดคืนค่ะวืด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 เลยค่ะ เสียงลมบักแฮง ต้นไม้ดีนะคะเราตัดเพราะว่ามันตายค่ะด้วงเจาะเราก็เลยตัดออกเมื่อหน้าร้อนที่แล้วค่ะหน้าร้อนปีที่แล้วเบิ่งพี่น้องเสียงลมค่ะ เสียงลมนะคะพี่น้องเสียงลมค่ะจั่งซี้ล่ะค่ะเบิดคืนค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นไม้ดูยอดไม้นะคะเบิดคืนค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ว้ายประตูข้อยล็อกมื้อนี้ก็เบิดมื้ออีกนะคะถ้าว่าสิไปเฮ็ดงานสวนก็บ่ทันได้ไปนะคะ อาจจะเป็นมื้ออื่นพู้นล่ะค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งค่ะเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะพี่น้องโอเคนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อค่ะเด้อโอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเนี่ยค่ะ บรรยากาศ โอ้ย สวยแต่หนาวนะคะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้หนาวค่ะ ติดลบค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย